โอ้โหดูกล้วยเทพมิตรครับผมโอ้โห มันลูกใหญ่นะทั้งใหญ่ทั้งแบบดกอ่ะ เนี่ยต้องใช้ไม้ค้ำกี่อันอ่ะ เนี่ย เอาไม่อยู่ฮะสองไม้เอาไม่อยู่เลย เนี่ยต้องเอาเนี่ยค้ำถึงสี่ไม้ โอ้โห สุดๆจริงๆฮะโอ้โห
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับยามเช้าๆวันนี้นะน้าเล็กก็ เดี๋ยวจะพาเดินชมสวนนะสวนกล้วยฮะกล้วยของเทพมิตรวันนี้พาชมสวนกล้วยหอมกันนะกล้วยหอมทองของเทพมิตรว่า มันงามขนาดไหนที่ปลูกไว้ตามริมคลองเนี่ย มันมีลูกมี หน่อยังไงเดี๋ยวไปดูกันฮะว่า สวนเทพมิตรเขาปลูกยังไงดูแลยังไงนะ เดี๋ยวน้าเล็กพาไปชมกัน สวัสดีครับเช้าๆวันนี้นะเล็กก็ พาเดินชมสวนกล้วยของเทพมิตรนะที่ปลูกไว้ ริมคลองเนี่ยนะ ก็เป็น กล้วยหอมทองนะเทพมิตรก็ ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วเนี่ยบำรุงดินดีมากๆนะ เนี่ย ดิน ก็ไปขนเอาใบไม้จากป่าตะเคียนใบไม้จากไอ้ ที่ร่วงตามสวนเนี่ยนะแกขนมาใส่ มาคลุกเคล้าดินนะ วันนี้พาชม เนี่ยดูหน่อกล้วยดิฮะเนี่ย แต่ละต้นดูฮะหน่อกล้วย แม่พันธุ์ดีมากๆเลย เนี่ย โอ้โห แต่เทพมิตรจะไม่ขุดตอนนี้จะขุดตอนที่ ตัดเครือแล้วนะ เพราะว่าแกบอกว่าถ้าเกิด มาขุดตอนนี้ทำให้ มีแผลนะส่งถึง เครือได้นะเพราะฉะนั้น ตัวนี้ต้องปล่อยไว้ นะครับ มาดู เครือกล้วยของแกหน่อย โอ้โหเนี่ย แต่ละเครือแต่ละเครือเนี่ยโอ้โหใหญ่ๆงามๆทั้งนั้นเลย นี่ยังไม่เต็มที่ฮะแต่ว่าดกมากเลยในแต่ละ หวีนี่ แต่ละหวีนี่โอ้โห10 กว่าลูกอะ จะ20เลยมั้ง โอ้ดกมากเลย ก็ประมาณ 5-6 หวีนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกเครือหนึ่ง เนี่ย 5-6 เดือนฮะได้เห็นผลเลยโอ้ปลูกได้ งามมากๆเลย เนี่ย แต่นี้ก็เพิ่ง ออกลูกมานะ สวยๆ เดี๋ยวไปดูมุมนู้นต่อ คือกล้วยหอมของเทมิเนี่ยถือว่าชอบน้ำเยอะต้องใช้น้ำเยอะพอสมควรนะเพราะฉะนั้นต้องปลูกริมคลองนะ ช่วงแล้งที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหต้องสูบน้ำใส่อะ แต่ที่สบายละฝนตกเยอะนะทำให้ เนี่ยทั้งหน่อทั้งอะไรก็ขึ้นเพียบต้นก็สวยงามฮะต้นลำใหญ่ด้วย แต่พอออกลูกออกเครือแล้ว เอาไม่อยู่ฮะต้องใช้ไม้ค้ำเลย เนี่ยดู ต้นเล็กที่เพียบเลย ต่อไปให้เทพมิตรขายหน่อกล้วยดีกว่าเนี่ย สักหน่อละ15 บาทนี่ก็น่าจะหรูแล้ว อ่ะเนี่ยมาดูลูกกัน โอ้โหดูลูกของ กล้วยทิพย์มิตรเนี่ย ใหญ่มากๆนะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย คืบกว่าๆนะเนี่ย โอ้โหแบบ สุดๆเลย เนี่ยแต่ละลูก นี่ก็ประมาณ6 หวีนะโอ้โหนะ คือกล้วยน้ำ หอมทองเนี่ยพวกนี้เอาประมาณนี้พอ5 หวีกำลังดีนะ5 หวี6 หวีนี่ก็ถือว่าโอเค นะ ถือว่าสุดยอดเลย เทพมิตรก็ถือว่าใช้ สถานที่ให้เป็นประโยชน์มากๆเลยใช้พื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์เนี่ย ปลูกกล้วยก็โอ้โหได้เยอะ นะ นู่นฮะ ก็กำลังงามๆอีกเห็นไหมฮะ ให้สังเกตดูดินนะแกจะพรวนดินของแกตลอดแล้วไปขนพวกใบไม้มาใส่เพียบเลยนะ คือใบไม้นี่ก็ ให้ธาตุอาหารที่แบบโอ้โหเป็น ปุ๋ยอย่างดีฮะ ย่อยสลายเร็วนะโดยเฉพาะ ใบตะเคียนนะที่เราอยู่ใกล้ไปป่าตะเคียนนี่แหละ นะ ฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่งก็ยังเป็นสวนเทพมิตรเหมือนเดิมนะเทพมิตรจะมา เนี่ยดูแลความสะอาดตรงนี้ปกติมันจะรกมากนะ เนี่ยทางเดินเข้าแฟลต ของแฟลต8เนี่ย ทำไม่ได้เทพมิตรก็ถือว่าโอ้โหรกสุดๆนะ เทพมิตรก็มาทำให้แล้วก็ เนี่ยมาปลูกกล้วยโอ้โหเนี่ย แต่ละหวีแต่ละหวีเนี่ยโอ้โหเนี่ยเครือเนี่ย ใหญ่มากๆนะ ก็ทยอยเริ่มปลูกกันนะ เนี่ย น้องๆพยาบาลเดินผ่านตรงนี้โหได้เซลฟี่กับกล้วยหอมด้วยนะ สุดๆไปเลยนะ เนี่ยปลูก ริมตรงนี้เลยทำให้มันบรรยากาศดีขึ้นเยอะเลยนะ ปกติจะรกมากๆเห็นไหมฮะถ้ามองไปฝั่งนู้นนะจะรกแบบนี้เลย เนี่ยถ้าเทพมิตรมาปลูกกล้วยให้ก็จะทำให้พื้นที่แบบมันโล่ง เห็นไหมฮะ สวยงาม โอ้โหดูฮะ สูงมากๆใหญ่มากสูงมากนะต้นแม่เนี่ย โอ้ย แต่ละต้นลูกแบบ ดกๆทั้งนั้นเลยนู่นนะเนี่ย สวยๆ นี่ดูมะละกอก็ยังงามเลยนะมะละกอเนี่ยฮะฮอลแลนด์นะ ปลูกไว้กินกัน วันนี้นายเล็กพาเดินชม สวนของเทพมิตรนะ เนี่ยตื่นเจ้าของตื่นเช้ามาก็นี่แหละ พรวนดินตลอดเนี่ยฮะเนี่ย สวัสดีครับเทพมิตร
Good morning.
เห็นไหมฮะ พูดไทยไม่ค่อยได้เดี๋ยวนี้ ตั้งแต่เป็นเจ้าของสวนกล้วยหอมทองเนี่ย พูดภาษาอังกฤษตลอด เนี่ยดูฮะ อย่างนี้แหละครับพอฝนมาก็จะเทพมิตรก็จะพรวนดินนะฮะ
ฝนทึบฝนมาดินจะพรวนดินง่าย
ถามจริงเทพมิตรใช้ปุ๋ยอะไรเนี่ยทำไมถึงกล้วยงามมากๆเนี่ย
ปุ๋ยใบไม้
ใบไม้อย่างเดียวเลย
อย่างเดียวก็จบ
ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยใช่ไหม
บอ
เนี่ยไม่ได้เปลืองเงินเปลืองทองอะไรฮะแต่ว่าเปลืองแรงฮะ <laughs> ไปขนใบไม้ เนี่ยดู
ใบไม้กับพรวนดินนี่แหละ
นี่แหละ สุดยอดมากๆฮะเนี่ยดูต้นทูนหรือต้นคูณของเทพมิตรก็ดู ใบใหญ่มากๆเลยท่วมไหม
ถ้าจะให้ดีก็บอยปุ๋ยคอกอีกนิดเดียว ปุ๋ยคอกอีกนิดหน่อยแต่ไม่ใส่ก็ได้แต่ใส่ปุ๋ยคอก
เสริ มปุ๋ยคอก
แต่ถ้าปุ๋ยเคมีแล้วลูกเข้าขาเลยนะ ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีพักไป
อ๋อแต่ว่าเอาแค่นี้ก็พอแล้ว นี่แค่นี้ก็สวยเห็นไหมนะแต่
แค่นี้ก็ตกใจแล้ว
เนี่ยเห็นไหม นี่แหละใครจะปลูกกล้วยหอมทองนี่ก็ ต้อง มาศึกษากับเทพมิตรได้ฮะยินดีให้คำปรึกษา
ได้มาที่สวนเลย
นะมาที่สวนเลยฮะนะ
เป็นเล็กจะแนะนำ
แถมอาจจะได้กล้วยหอมทองไปปลูกด้วย
มีหน่อ
นะมีหน่อให้ด้วย
หน่อให้ฟรี คนละหน่อสองหน่อ
เห็นไหมฮะ ใจดีให้ใจดีแต่ถ้าอยากได้เยอะก็ มีขายครับนะเทพมิตรขายให้ ราคากันเอง นะแต่ถ้า
10 บาท 20 บาท
เห็นไหมฮะ ราคาไม่ได้แพงอ่ะเพราะเราไปซื้อตามสวนต่างๆเนี่ย ไม่ต่ำกว่า15 บาทหรือ25 บาทนะกล้วยหอมทองเนี่ยหน่อแต่ละหน่อนะ แต่ถ้าใครอยากได้ไปปลูกแบบเพื่อศึกษาเรียนรู้นะสักหน่อสองหน่อก็ให้ฟรีเลยฮะนะ
หน่อใหญ่ๆนั่นแหละมาเอา
นี่ได้หน่อใหญ่ไปเทพมิตรบอกรับประกันเลย และถ้าปลูกดีดูแลดีแบบนี้รับรองว่า นะ ได้ต้นใหญ่ๆได้กินกล้วยหอมทองที่โอ้โหลูกใหญ่ๆหอมๆหวานๆนะ แล้วตอนนี้ก็ขายลูกด้วยขายหวีเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
เหลือ50 50เนี่ย
ก็
ได้
หวีใหญ่ๆนะมีประมาณเกือบ20 ลูกอ่ะ เนี่ย ขาย50 บาทโอ้โห กำไรเพียบเลย
ก็เอาค่าปุ๋ยคอกค่าน้ำรถนิดหน่อย
นั่นแหละค่าเอาค่าน้ำมันนะค่าน้ำค่าไฟ
เราต้องต่อไฟรถ
อันที่จริงผมว่าน่าจะขายสัก70นะ
เนี่ย
70กำลังดีฮะ มา ลูกใหญ่ด้วย เราลองสังเกตที่เซเว่นฮะลูกเล็กนิดเดียว หรือของเท่าของเทพมิตรเนี่ยแหละแต่ว่า ลูกเดียว9 บาท
บำรุงต้นใหญ่หวีก็ใหญ่ กล้วยง่ายมาก
ใหญ่มากก็ไม่อร่อยอ่ะ
แต่มาหลายกล้วยหอมนี่ดีอยู่แต่ถ้าเป็นกล้วยพันธุ์อื่นไม่อร่อย กล้วยหอมใหญ่ใช้ได้อยู่ แต่ถ้าเป็นกล้วยคาประดิษฐ์อันนี้ไม่อร่อย
อ่ะครับผมสำหรับวันนี้นะและก็พามาชมสวนของเทพมิตรยามเช้านะมา คุยกับเทพมิตรด้วยแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะ ใครที่อยากจะปลูกกล้วยหอมทองก็ลองดูฮะพื้นที่ไม่เยอะดู ความห่างที่เทพมิตรปลูกเนี่ยผมว่าไม่เกิน2 เมตรอะ2 เมตรหน่อยๆนะประมาณนั้น ก็ยังได้ฮะ นะ นี่ฮะปลูกข้างแฟลตเนี่ย ห่างกันแค่2 เมตรก็ถือว่ายังสวยงามเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีนะแล้วเราจะมีเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟังกันทุกวันครับผม ครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกันนะครับผม